เดิมๆจริงๆนะก็ให้มันเดิมกันไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรถมีอายุอานามแล้วนะผมส่วนตัวผมแนะนำนิดนึงนะ ถ้าบอกว่าหม้อน้ำปีเนียมเนี่ยก็คือหม้อน้ำอลูมิเนียมเนี่ย ถือว่าน่าสนใจนะครับรถมีอายุได้หม้อน้ำอลูมิเนียมนี่ช่วยเรื่องลดความร้อนเครื่องยนต์ได้จริงนะเออถ้าเจอประเภทที่เขาโฆษณาบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วนี่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่น่าสนใจนะท่านไปทำเองเปลี่ยนเองหมดอีกเยอะนะครับนะ รถมันรูปร่างดีจริงๆรูปร่างงามสะอาดทรวดทรงดูดีไปหมดรอบคันเลยนะเนี่ย รถแบบนี้นะครับถ้าเรา ดูดูอย่างดีนะครับตรวจสอบอย่างดีละเอียดละออ ดีแล้วเนี่ยนะท่านจะได้รถที่เรียกว่ามาขับที่เรียกว่าสภาพดีมากๆนะมันช่วยท่านประหยัดในการไป maintenance เบื้องต้นนี่ได้หลายพันนะครับถึงหลักหมื่นเลยนะถ้าท่านดูเรื่องสีภายนอกภายในเครื่องยนต์ได้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับ จะเลือกรถยนต์ที่มันเหมาะกับเราสักคันหนึ่งนะมันก็ต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดู ค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องใช้กับมันใช่ไหมบางคนเลือกใช้รถเล็กก็เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับอะไหล่มันก็ถูกค่าบริการมันก็ถูกพรบมันก็ถูกประมาณเจ็ดร้อยกว่าแปดร้อยใช่ไหมฮะถ้าไปเล่นรถใหญ่ระดับเครื่องพันแปด สองพัน สองพันห้าร้อยขึ้นไปนี่พรบรายปีมันก็ประมาณพันกว่าบาทนะเนาะแล้วค่าน้ำมันอีกค่าซ่อมบำรุงมันเดนมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ แหมจริงๆอะให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จช่วยกล้วยด้วย <laughs> นะโอ้ยรถมันสภาพดีจริงๆนะครับสภาพเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะ Facebook Marketplace นะครับก็มีช่องทางให้ท่านได้ติดต่อเจ้าของรถตัวจริงได้นะครับ มีอยู่ในคลิปวิดีโอนี่นะครับมีเห็นชื่อเห็นโปรไฟล์ผู้ขายเขานะครับก็เปิด Facebook ครับแล้วก็พิมพ์ search หาตามชื่อที่อยู่นี่แหละครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะเจอ ผู้ขายตัวจริงได้เลยครับ กดติดตามทุกช่องทางของเราเอาไว้นะครับกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ครับ